รถขุดโกมัตสุ PC10MR-1 คันนี้เป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับงานก่อสร้างขนาดเล็ก งานปรับพื้นที่ในสวน หรือใช้ในไซต์งานที่มีพื้นที่จำกัด ด้วยขนาดกระทัดรัด น้ำหนักประมาณ 1 ตันทำให้สามารถขนย้ายขึ้นรถกระบะได้ง่าย เพราะความกว้างของตัวรถไม่เกิน 1 เมตร เคลื่อนย้ายสะดวก ตอบโจทย์ทั้งผู้รับเหมาก่อสร้างเกษตรกร หรือผู้ที่ต้องการนำไปใช้ในธุรกิจส่วนตัว รถคันนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ มีใบอินวอยครบถ้วน ไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยมาก่อนทำให้มั่นใจได้ว่าเป็นเครื่องจักรที่มีคุณภาพสูง ผ่านการใช้งานมาเพียง 3,300 กว่าชั่วโมง ซึ่งถือว่าน้อยมากสำหรับรถขุดประเภทนี้ เครื่องยนต์ดีเซล 2 สูบให้กำลังดี ใช้น้ำมันคุ้มค่า เสียงเครื่องเดินเรียบ ไม่มีสะดุด และไม่มีควันดำมากวนใจ ช่วยให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และลดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาระยะยาว ระบบปั๊มนิ้วให้แรงดันดี ไม่มีอาการอืดหรือล้าช้าทำให้การขุดการยกหรือการตักดินเป็นไปอย่างราบรื่น ตอบสนองไว ควบคุมง่ายขึ้นด้วย control ลูกหมากที่ออกแบบมาให้เหมาะกับผู้ใช้งานทุกระดับ แม้แต่ผู้ที่ยังไม่เคยใช้รถขุดมาก่อน ก็สามารถควบคุมได้อย่างคล่องตัว ช่วงล่างเป็นแทรกยาง สภาพสวย ไม่แตกรายหรือมีรอยฉีกขาด ช่วยให้การทำงานบนพื้นถนนหรือพื้นอ่อนนุ่มเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่ทำให้พื้นผิวเสียหาย อีกทั้งยังมีใบมีดดันดินที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย ทั้งปรับระดับพื้น เคลียร์เศษวัสดุ หรือใช้ช่วยพยุงตัวรถให้มั่นคงขึ้นขณะทำงาน จุดเด่นพิเศษของรุ่นนี้คือระบบแทรกและใบดันดินสามารถยืดหดขยายได้ทำให้รองรับการทำงานในพื้นที่แคบได้ดียิ่งขึ้น และเพิ่มเสถียรภาพให้กับตัวรถเมื่อต้องขุดในพื้นที่ลาดชัน อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นคือ ระบบเต่ากระต่ายที่ช่วยควบคุมความเร็วของรถทำให้สามารถปรับการเคลื่อนที่ให้เหมาะสมกับหน้างานได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีแตรติดตั้งมาให้พร้อมใช้งาน เพิ่มความปลอดภัยขณะทำงานในไซต์งานที่มีคนพลุกพล่าน อีกทั้งยังเป็นรุ่นที่ออกแบบให้สวิงท้ายไม่พ้นแทรกทำให้สามารถหมุนตัวในพื้นที่จำกัดได้สะดวก เหมาะกับงานที่ต้องขุดติดกำแพง หรือในพื้นที่แคบโดยไม่ต้องกังวลเรื่องท้ายรถจะชนสิ่งกีดขวาง รถคันนี้ผ่านการตรวจเช็คระบบทั้งหมดมาอย่างละเอียดทั้งเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิก ระบบไฟ และโครงสร้างตัวถัง เพื่อให้มั่นใจว่าสภาพพร้อมใช้งาน 100% ทำสีใหม่ทั้งคัน เก็บรายละเอียดมาอย่างดีทำให้ดูเหมือนรถใหม่จากโรงงาน และช่วยป้องกันสนิมหรือการผุกร่อนในระยะยาว ถือว่าเป็นรถขุดขนาดเล็กที่คุ้มค่ามาก เพราะสามารถใช้งานได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นงานเกษตร งานขุดบ่อขุดร่องน้ำ หรือใช้ในไซต์งานก่อสร้างที่มีพื้นที่จำกัด ราคาพิเศษเพียง 255,000 บาทเท่านั้น ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถขุดที่มาพร้อมดีไว้ครบครันแบบนี้ เหมาะสำหรับทั้งผู้ที่ต้องการนำไปใช้งานเอง และผู้ที่ต้องการลงทุนในเครื่องจักรเพื่อปล่อยเช่า นอกจากนี้ยังมีบริการหลังการขายและการจัดส่งทั่วประเทศ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถรับรถถึงที่ได้อย่างสะดวก สนใจสามารถเข้ามาดูรถจริง และทดลองขับได้ที่บริษัทของเรา รถขุดดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อย รีบติดต่อนะครับ